เอาอังกฤษมาลองมั่งสิ
ไม่ได้ตี
เอาไว้นะ บทนึงไม่ได้ตีนี่
พากันเหรอ
ซึ่งกองไงอ่ะ กองไงอ่ะ ตาได้ไป
ถูกครับคืออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ปีนี้เด็ก
โดนกินไม่เป็นไรนะพี่พีพีเอาใหม่ค่ะ
โดนกินอ่า
ทุกคนฝากเขาหน้าจอให้หน่อยนะคะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
โอ้ยนี่ครับเนี่ย
ได้ฝากได้ไล่อยู่เบอร์ให้เงียบเลย
ป่าว่านไว้หัวหน้านะ
อืม ได้ได้เสมอประวันไว้วันหน้าก็ได้
ได้ครับ
ฝาดาอยู่ไหน
ป่าดาเลยอยู่ดู
เห็นเงียบ
เขาบอกเขาไม่มีแบ
ดูเขาเลยอยู่ของเขาเหรอ
อะไรของเขาอืม
อืม
ใช่ไง
ดี เข้าหัวใจให้หน่อย
สวัสดีค่ะ
เข้าหัวใจให้หน่อยค่ะได้มีแรงคด คดข้าพูด ขอบคุณค่ะ
เคยเห็นท่าชัดเปิดมั่งอ่ะเล็กก็เปิดมั่งล่องตา
อืม
จะตัวเองทำของ
เคยอยากได้ชาติกู
เอาเดินขึ้นมาบอกที่ว่าเรียนทุกที่เลย
เออเละอันหนาวหนาว
ไอโฟนนะ
เคยลาเตียวโวยวายอยู่
รู้ว่าผมไปเจอว่ามัน
หึ
เคยลาเตียว
ลองใส่ชาติได้
หน้าหวาร้อยนะข้าวบูดจริงหน้าหวาร้อย
ปีแน่หน่อยดีค่ะร้อยเลยวันวัน
ในเป้าอ่ะ
กินหมดไม่สนลูกใคร
แล้วเขาเขาบอกว่าไฟมันบ้าแต่เด็กไม่ฟังวะ
พี่แน่กินข้าวโปรดไหม
เลยว่าไม่มีแบง เดี๋ยวเถินต้นก้อนให้ใหม่ก็ไม่ให้นี่
แต่ยิ้ม ไม่บอยเบิร์นชีวิต
ใช่ปะเริ่มมาเจอชา
เขาให้ทำได้เลยแหละไอจีพีเอส
ใช่เริ่มมาเจอชา
เอ๊ะ
ทำอะไรแหละ
ไม่นะ
เขีมัน
ใช่
เขีมันไม่ใต้
ไม่ลอง
ทำอะไรอ่ะ
ลองให้ลองให้อาจารย์ดู ฮะ ลองให้อาจารย์ดูพรุ่งนี้ไง แล้วถ้าได้ก็กลับมาทำใหม่
นี่เมย์มาเล่นอะไรพี่ตุ๊กตาเอาอีกทีนะแม่
ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปสถานที่ต่างๆเอามาลงมาใน
ตุ๊กตาทำอะไรอ่ะ ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเขามากนะดู
น่ากลัวตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ากลัว
มันไม่โต้ให้ต้องเปลี่ยน
น่า
อะไร
น่ากลัวอะไรนี่แหละที่หน้าได้ใส่ใส่มันคนไม่มากก็น่า
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเออ
ใส่กี่โมง
ซิ่วไปก่อน
ลูกค้าไปนัดกับนัด
กูจะพูด
นัดกับนัดอะไรเลยนะก่อน
หน้าหวายเนาะ
นัดก็แล้วแหละยากอะไร
น้องวิวขอโทษใจน้อย
ไปไหมจริงจัง
ใครกินมะม่วงใครกินขนมอะไรอยู่บนหัวนอนกูเอาไปทิ้งด้วยค่ะ
ไป
ฉันทิ้งหมดแล้วนะครับ
โอ้ เลย
สวัสดีครับคนนี้เข้ามาใหม่เคาะเคาะเคาะ
เรียกคุณตีข้าวโพด
ไปอาบน้ำดีกว่า
เคาะเคาะ ฝากเคาะใจให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้
ขออดใจน้อย
เออน่ะเดี๋ยวของฉันมันเข้ามาเลยเหรอ มันก็ของมันนอนเลย
เราเล่นข้างนอกเลยกันนะ
เออ
ไม่รู้เลยข้องมาเลยข้องฟาดาวฉันนอนเลยข้องฟาดาว
น่ะอุ้ยฉันว่าอะไรของฉันนี่
เออ
ฉันอะไรของฉัน อืมเพราะว่าเขาเคยเข้ามา
น่าคิดเอ๊ะ
เขาเคยเข้ามาดูของฉันไง
ถ้าเด็กเราเล่นข้างนอกแม่รู้ ไอ้เจนจริงจังก็เลยข้างนอกนี่นะ
ฉันนี่เอออย่าว่าไอ้พอไม่ใช่ทุกคน
น่าเสียมันจบ
เออ ว่าแต่เขาเราก็เมื่อจบเลยข้างนอกไม่ค่อยเข้าไป
ตายโหงแล้ว
อืม I love TikTok
เชื่อมอยู่ว่าเครื่องขอร้องตา
เดี๋ยว
ยวน
ได้อยู่
ตายโหง
พวกนี้คนเลยค่ะเราต้องคนนี้
ดูได้ไงอ่ะ
มันขึ้น
มันคืนนี้
แต่มันไม่ขึ้นว่าใครเล่มั้งอาจจะไหม
อื ม
นี่มันมันอกคนมาเนี่ย
ไม่เอาเอามา
สองสี่อ่ะอีกคนนึงเล่อยู่
เชื่อใจปลาเราเยอะ
มาทำไม
อย่าเศร้าไปเลยน้องกระแต โอ้ยเหี้ยแค่มันเกิด
ไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆควายเออกันปลาร้ายอมไม่ได้
ก็อย่าไปยอมบุกไปหน้ากระแตดันไปเลย
ไออื่นยอมได้แต่ปลาร้านี่ยอมไม่ได้จริง
อืมดันไปหน้าเอาเลยครับเพื่อนผมเชียร์ครับ
ๆ
อืม
อุ้ยพวกมันหนีไม่ได้นี่ทำไม
ไอ้คนสวย
ไอ้
กระเตเอ้ยกระเตว่ะฟาดาทำหนาเกินไปไหม
ฝ้ายมียาหนกเนื้อจากยานไหม
อย่าเลย
สวัสดีค่ะ
หนกเนื้อจากซาร่า มียาเลยไหม
นี่ยานี่นี่ยาไม่นี่กินดี
จริงไหม กินดีจริงเปล่า
นี่กินดี
โอเคเดี๋ยวไปกินเบอร์
เอาอือ
กินดีกินแล้วคือไอ้นั่นเลยใช่ไหมลงเขาเมียนเลยเหรอ
อืมข้าวมีนเลยไม่ต้องไอ้นั่น
อุ้ยไม่มาทำไม
ใช่
อ่ะ
ว้าย
ป้อนขอเอื้อใจให้ฟรี
เป็ดฉันลงสตอรี่ อ๋อไม่รู้ลงใกล้ข้อตัวแล้ว
ขอเอื้อใจให้ฟรี
ไม่ได้เลยมึง
โอ้ยใครทำ
อุ้ยเลยฉันอยากไปลาดเบอร์
ที่เราเถอะไปเคลียร์กับลังบันกัน
นี่แย่
ไม่
เอออยากไปลาดไปทำไมลาด
ฮะ
เบอร์ขึ้นไดมอนด์นึงแล้วสู้ไม่ได้แหละ
เอาไปลุกพี่ไฟเลยล่ะ
อุ้ยใครส่งของว่านายขอบคุณค่ะ หืม
หนังคดคงคิดว่า ไม่แค่ได้เลย
คลอไดมอสแต่ไม่ต้องเลือกไปตัวนั้น
ไลนูก็บายบาย
เขาชิวอยู่แล้ว
อันคนนี้รักนางกดกุ้งก็กระรัก
ก็ไม่จะนอนหรอ
จะมาไป
อะไรนะ
อันคนนี้รักนางกดกุ้งก็กระรัก
อืมมัน
อย่าเพ้ออย่าเพ้อขอร้อง ไปบุกไปบุกฝั่งนู้นลงไปบุกบุกไปหน้า
เอา
เราไม่ต้องเพ้อเราบุกอย่างเดียวกะแต่
บุกไงได้เขาไม่ตอบแล้ว
ไปหาเลย
ไปแล้วดีกว่าโตแล้ว
พอเลยลูกกันนี้ดูแล้ว
อืม ไอ้อังอ่ะหรือว่ามีขาบ้าง
เราชอบเปิดฟัง
เออ
อายาเกือบลองอ่ะ
ใส่หัวไหม
เอาสิ
ไม่ฉันจับอยู่นี่ เออมันมันถึงเทได้ตลอดจริงๆ
มันไม่โดนเลย
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวจอดกันหน่อยหนึ่งอยู่นี่
แสงไฟกับเตียบแสงไฟเราไม่เหมือนกันเลยหน้าเราไม่เหมือนกันทั้งที่เราใช้ไฟฟิลเตอร์เดียวกัน
ไม่ก็แต่เปิดไฟปะ
โอ้ย
มาถ้าเราเปิดมันก็ไม่เหมือนกันเพราะแสงไฟที่ประตูตีออกมันไม่เหมือน
ว่าตีห้องหรือว่ามีมี
โอ้
อืม
โคมไฟนั่นอยู่
ไม่เหมือนกันไหม
อีเหี้ยลูกหลานอ่ะ
บอกไฟแค่นั้นจื้อ
เออโคมไฟแค่หนังสือหนู
อ๋อ
เอา
ไม่ก็อ๋อไงอ๋อ
อ๋อหยิบเอาทุกอย่าง
พอดีว่าพี่พี่ดวงดีอะค่ะมันก็เลยให้หน้าขึ้นมา
สวัสดี สวัสดีสิบคนค่ะ
อะไรไม่เขา
เอ๊ะ
โอ้ยเจอเรื่องนี้กลัว
เขา เขารับเขารับพอร์ตแล้วใช่ไหมมึงก็เอาเบียร์ไปเจอโคงกล้วยอะไรมันไปแล้วเลย
โอ้ ยเหี้ย
เขารับพอร์ตแล้ว
เออเออว่ะ
ไม่เอาเอาไปซื้อเสื้อก่อนเอาไปซื้อเสื้อก่อน
ไล่มันจริงจัง
อะไร
นี่เลยอร่อยอะไรไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อนี่เออมันอะไรเอาไปซื้อเสื้อ
กูดูต้องห้อยก่อนแต่เดี๋ยวพวกเราคิดแค่สองร้อยครึ่งแล้วเนาะสองร้อย
เสื้อเบนจี้เอ้ยเสื้อเบนจี้เสื้อกิจกรรม
อืมสองร้อยหก
ห้า
โอ้ยเลยไป
สิบ
ได้คนน่าอร่อยอ่ะฟินนัด
หาเสื้อไทยหลบกันค่ะคาเฟ่
เออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ดูที่คาเฟ่ อืมงั้นเลย
ตัวเล็กมากๆนี่เสียดายเบี้ยเลยเนาะ
เอาแรงก็ตอนนี้นี่แรงก็ตอนนี้แม่ยันนาจะนะเบียร์กินข้าวไม่ไปคาเฟ่อยู่นะ
มีอยู่เลย
นั่นแหละนี่ ปึ้งอันดับหนึ่งอยู่นี่
ไม่ไงไปได้ดูของเพื่อนไง
เอ้ย
มันจะไปจ่ายดิเบอร์
ได้คาเฟ่หนังเนาะ
คือแก้วเดียว
อ้าวอ้าวคุณ
เออ
ฉันได้
ไม่น่าเธอแกเบี้ยให้คุณ
เดี๋ยวใครเกี่ยวมันนี่
เสื้อตัวเท่าไร ช่องเก่าๆค่อยอ่ะ
เอ้ยเสื้อตัวไหนเอ้ยเกยเยอะเรา
ค่อยอ่ะ
พี่ว่าวันนั่นเลยสิ
อ๋อ
เหลือสองเก้าเก้า สองเก้าเก้าสองตัวสามหกร้อย
สอง สองเก้าเก้าสองตัวสองตัว
ห้าร้อยเก้าแปด
หนึ่งเก้าเก้า
อืม
เอามาให้เรามั่งติ
ช่องตัวหกร้อย
หกร้อยเก้าแปดนี่สองตัว
เอ้ยไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแบบยกนั่นยกพี่ไม่ต้องโอนแล้ว
เออไม่พี่ไม่เอาแล้วค่ะ
พี่ไม่ต้องโอนแล้วพี่ไม่ต้องโอนเลย
พี่เก็บไว้ให้โบเด็กพี่บ้าง
โอ้ยจะตาย
ก็แต่ก็ดูมีอะไรดีที่ไหน
เมีย
อัลลอฮ์ คนมันคนมันจิตใจไม่ดีดิเพื่อนอย่างเดียว
มันอีไปอย่างเดียว
เก็บเก็บไอ้นั่นตื้อตั้งไว้เลยใช่ไหม
ไม่อันเก่าเดี๋ยวอันเก่า
ไม่ไม่ตัวกูต้องรู้
มันมันตั้งหมายนั่นได้ มันมันตั้งหมายนั่นได้โอนทำจับ
อ๋อไม่เอาแล้ว
มันทำอะไรกันสองกันนะ
ถ้าเตะห่อในบันทึกมั้งรีวิวที่
จริงไหมกระไดย่อในเออ จริงไหม หนูย่อเนาะ
เสียใจเสียใจเราอยู่ทุกที
เออหนูแต่ย่อเนาะเห็น
ห่อในก็เตะอยู่เดือนละสองวัน
ไม่เห็นเห็นรับบันดึกอีได้
เออ โอ้ยทิ้งไอ้เคทำไ
แบบรับ
ก็นอน
รับ
ม
ห่อเพื่อนไง
รับแต่ห้านะวันวันมั้งป่านนู้นเนาะ
ก็เตะจริงแต่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่อ้อย
โอ้ย
ก็รอบดึก
ซึ่งมันต้องไอ้นั่นไหมล่ะมีลายเซ็นไหมล่ะแบบ
ลายเส้นเองเลยเนาะ
ที่เขาว่าเขาว่าแบบมันต้องปั๊มมาได้ลายมือไหมไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่
โยกก็ได้ไม่โยกก็ได้เหรอ
ใช่
ปัจจัยก่อน
โอ้นุ่งได้ต้องหลัดเพิ่มนุ๊ก
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ง
กระเตผู้ติดตามมากเนาะ
ใช่
เชิญเชิญ
ฉันเพท่าเชียร์ค่ะคงท่าเชียร์เขาคุณดัง
เออเสีย
เธอของฉันนั่นโทกแบนฉันที่บอกเธอแต่ฉันไม่ได้เล่นที่ฉันมาปล่อยเผื่อนฉันฉันโทกแบน
กระแตปักตะกาค่ายคล้องตะ
เออ
ไม่ทำไม่ได้ที่ถ้าปักคุณมันจะดูคุณช่องคุณไม่ใช่เราต้องไปตั้งค่ายนู่นด้วยซึ่งมัน
อ๋อเหรอ
โอ้อยากนี่ใครว่าปักไงไงอยากอีตาย
อย่าง
เอาเลยค่ะ
มันมันต้องไป
อืมในการเป็นที่ผม
ใครของอะ
ตั้งค่าในแอปดูแอป
แบบหลัก
ตามผมยอมผมก็มีฟังมันเลยนะ
นี้ แต่เขามีไอ้นั่นมากันนะเขาเขาส่งคำเชิญมาเลยนี่ให้ไป รีวิวสินค้าตายายเลยไหมล่ะ
แต่ว่าถ้าทำได้ข้อสินค้ามันรีวิวฟรีก็ได้ละ
มันมันก็จึงขังมารีวิวฟรีได้
มัน
ซ่อนแม่ปักกันแม่วะแล้วต้องไม่ใช่โต๊ะกันสักคน
ปักตะไคร้ได้ไหมไหมทอดได้
ฉันมี ไม่ปืนฉันมีส่งไอ้นั่นแหละส่งติ๊กตอกแล้วไม่ปืนฉันก็ปักอีกช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งไว้ไล่นุกนุก ใครไปข้อมานักเลงอ๋อ
เออ
เดี๋ยวไปขึ้นเลยแต่ว่างไปเลย ก็อยู่ตา
ผมก็เหมือนอย่างนี้นะนะ กันตอน
โอ้ย อกหักอ้วน ออนขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้มารัว
เด็กโป๊ขบกับสามพัน
ฮะ ไม่ไงเขารักกัน
อะไรนะ
เด็กโป๊
ของเรา
รอบหน้า
ฐาน
รอบหน้าเต้นเลขาขนมนะไม่เอาเต้นไม่เป็นค่ะ
เออ ไม่เต้นไม่เต้น รุ่นนี้ไม่เต้น
เต้นไม่เป็นค่ะไม่เต้นด้วยค่ะ
ตัวยิ้มมาก็ตา ตัวยิ้มมาก็ตา
เชื่อ
อะไร มาเลยเราอย่าคนที่
ไม่ออกแล้ว
ของเธอเด็กตุ้นไปนะ
โอ้ ไม่ได้อู้มันเก๋ไป
คนบ้านเดียวกัน
เออใหญ่ติ้นเลย
ข่าวเช้าพาเจอรักพ่อค้าเป็นแฟนเก่า
คนร่วมอยู่
ไม่รู้นี่เกินมา เอาอยู่นี่ เชิญกูมาแล้วมันออกขาดทุนกูเลยนะ
มันมันก็มาเช็คไหมว่าเล่นอยู่กับใคร
เอาไม่รู้ไฟดิเด้อ
อืม
กลัวเข็มน้ำลายไหลแทนน้ำตามาก
ง่วง แล้วยินยาถึงแล้ว
บูลลี่ว่ะไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวเล่นเกมสักด่านแล้วก็ ไปทำน้
แล้วน้ำเหรอ
นี่พีพีที่จ็อบ
เฮ้ยไล่รอบเลยนะไอ้บ่าวนี่
เหรอ
เซเว่นแล้ว
ใครปะ
อย่าไปรับตั้งไว้พันนั้นนะ
ฟอมาตึงบ่รับแล้วตึงก็เลิกฟอฟอมา
อย่าไปรับ
ไม่อยากไปรับไหม
รับแล้วเลิกฟอเบื่อเออไม่รับแล้ว
ขาดทุน คนปฏิมันตีให้
ำเออ
เห็นนานตลอด
คนดัง
ไม่เบื่อพวกวันนี้ฟอก็คือฟอ
เออนั่นแหละก็ก็คนดังก็กาขาออกออก
ไม่ชอบ
น้ำมัน
ไม่ขายได้
ดูทอ
เฮ้ยแล้วเราจะไปหาตรงไหน
ไม่ไปละเบื่อ
อุดปลอมดีไปห้าเจ้านี่ไงยา
ก็ไปก็ไปตาเช้าแล้วตาเช้าเราไปนู่นตาเช้าเราไปงานไปไหมกระแตกระแตไปงานไหม
ปล่อยไปต่อนู้น
ไปค่ะไม่ที่ไม่ติไปกับ
คนหน้าฝนก็เลย โอ้ย
ชวนแล้ว
ใคร
นี่ไปรับนี่ต่อไป
อืม
ไปไหม
ไม่ไป ไม่ไปกับเพื่อนอยากไปกับ
อืม
เออ
เพื่อน
ไม่ใช่เบาไม่ใช่เบาโพโลกันแหละ
ไม่ไปกับเบื่อนไปกับผู้ชายมันนึง
วันนั้นเลยบอกอยู่ไม่ใช่เบาเบาโพโลกันแหละ
พอเราแปลว่าภาระเฮ้
ไม่ใช่ พี่พละ
เอาหัวไปแล้ว
พี่พละพาไปไล่หุ้นเหลียวพาไปสืบปลา
เออ
อ๋อโอเค
ก็เลยไม่อยากไปกับเพื่อน
ไปยืมป่า
ใช่
ไปเลย
สืบปลามาเลี้ยง
เฮ้ยเพื่อนอย่าล้มนะ
อุ้ยเลี้ยงปลากันแล้ว ปลาอะไรปลาไอ้นั่นเออปลามองเออ
เอา
พี่บ่าวพ่อน่าจะไม่ไหน
เอาบอกว่าอย่าล้ม
ปลาหม้อเอ้ยไม่ใช่ ปลานู่นปลา
ปลา ปลาพง
ปลาไอ้นั่นอ่ะ
ปาจาระเม็ด
บตกรุม
ปลากัด
ปลา
โซ่เรืออะไรกันเรื่องกันเนี่ย
ปลาก็เด็กๆปลากัดนั่น
ไปก็มาป้า
เออไม่รู้อะเล่นไม่เป็น
ยอมตายเหอะไปไปเอาดันใหม่ เออ
ทำไมทำหน้าตึ้งมันนั่นดิ
กัญญาที่ดีคือกัญญาที่มีเธอ
ไม่เลยใครเลยมั้ง
แต่เธอไปเสียแล้วทำเพื่อทีนี้
ไม่เลยใครเลยมั้ง
ตอนแล้วรู้ไหมตอนเหตุเกิดจากเหล็กว่าเลยมีฉันไม่น่าขึ้นเลยเลยจ้ะ
แม่อะ
ปักไม่ดีนี่
ไม่เธอไล่รอบเลยบอกขึ้นเลยถึงเธอหงุดหงิดอ่ะฉันคาเวทไล่รอบเลย
ไข่ปักไม่ดี
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องหงุดหงิดแต่ลบที่เหลียวอันที่หงุดหงิดอันเรื่องไอ้นู่ไอ้คนคุยเก่าแบบ
เออเข้าใจเข้าใจ เนี่ยได้ฉันไม่อยู่ตอนนั้น ฉันไปได้เลยกิ้งจ้ะ ถึงรับมาถึงเธอนะผู้วิ่งจ้ะ
ไม่ต้องยื้อหรอก
เมียเกือบจุดโอ้ยอะไรตก
ไม่ต้องยื้อหรอก เขาไม่เคยว่าฉันที่ฉันไป
มันหมัดก้มไม่สวยเลย
แบบ แบบนั้น
ปล่อยผมเลยวะ มันน่ากลัว
ค่อยต้องค่อยทำอะไร
มันทำอะไรไม่รู้ข้องขนามอ่ะ
มาเลย
อืมข้องมาเลย
ทำไมฝ้ายต้องนินทาคุณอ่ะ
โอ้ กินจริงกินข้าวถึงเที่ยงกินได้ถึงมือ
มันจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะคะ
ก็นี้ก็
เรารู้ว่าไฟ
ไป
ใช่
สูตรไม่ได้
แรงที่คนบัดลุงเด้อลูกเอ้ย
รู้ มี รู้
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสาเหตุเกิดจากอะไรก็ตาม
นี่ฉันล้างสูตรไปติดกระจือ จ่ายตรงนั้น
แต่ถ้าต้องนิ้วนี่กว่าก็โอเคแต่นี่มันนิ้วเดียว
ไม่รู้อะ
ตัวมันยาวก็เลยนิ้วเดียว
งอกจัง
น่าจริง
ไอ้ดาน
อีหลงไล่เลย
เกิดมี
ไม่มี
เกิดมีคนแย่งด้วย
อีหลงไล่แล้วไม่มีคนคุยแล้วก็ไม่มีคนชวนไม่มีคนชวนแรกแล้วก็ไม่มีคนรุ่งของวัน
ชื่อเบนก็ชื่อไว้อ่านให้ฟังดิ
ไหน
ชีส
ชีส
ควรเล่นดีดีดิ
ประวันไม่ได้หรอ
เปิดไม่เลย
แสดงว่าเคยพัดมาเลยว่ะดิ
เล่นดีดี
ไอ้หมูไอ้หมูหวานพูดละแบบ
ก็มึงเหียงกับไม่ล่ะ
โรงเรียนสาธิตมหาลัยทักษิณฝ่ายประถมรับสมัครพนักงานโรงเรียนเสียตราเงินเดือนสองหมื่นสี่พัน
ไป ไม่น่าเงยเลยเราบอกเงยตั้งอยู่วนนะแต่ว่า เบ็ดไม่มีไง
คือไล่ฉันนอนก็ได้นั่งก็ได้ กินก็ได้
คนแรกกี่คนกันแต่
คนเล่
ไม่ลองไปกินหมูบ้างเลยที่ว่าเขาคนแรกอยู่
ศูนย์คน
ฮะ
คนเล่ศูนย์คนสองคน
คือแบบ
<laughs>
ตลอดแต่คือแบบไม่จบไม่ไม่เลิกเนาะ
เบื่อนี่
ไม่อ่ะ ซึ่งแม่ก็คือไม่ออกจริงเนาะ
ฉันเป็นลม
ว่างเหรอแม่อู้
ออกไปไล่คนเดียวอ่ะ
ทำไมเบียร์ไม่เข้า
เดี๋ยวมันได้หลัง
จริง
มันมันก็
เออ
ใครโอนให้เราเออเด้งไปกี่บาทล่ะ
ของกระเตไปแล้วกระเตเล่นมาเล่นเดียว
เด้งมากี่บาทเลย